สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆ จากเสือฮ้องไห้มาฝากมาต้อนนะครับเนาะ นี่ครับ เสือเฮาได้มาใหม่ๆ สดๆ เลยครับ พุ้นน่ะ เฟียนวมๆ นะครับ ล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับ โอ้ย มันเด้งดีขนาดเลย อยู่ใกล้ๆ จังหวะนี้เนี่ยหอมห่วยๆ เลยครับ หอมมันเสือนะครับเนาะ ที่ยังบ่ทันเคยเฮ็ดสู่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งก็คือส้มครับ มื้อนี้สิพามาคั้นส้มเสือครับท่านผู้ชม อ่ะ มาผ่าลุ้นเบิ่งเสือข้างในเฮากันครับ ข้างในสวยงามส่ำใดเนาะ เอ้ย พี้ละครับ คักเลยครับ นี่ครับ หั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นจังซี่เลยครับ ให้มันติดไปนำกันทั้งเนื้อทั้งมันเลยครับ นี่ครับ เป็นตอนๆ แบบนี้เลยนะครับ โอ้ สดดี งามดีครับ นี่ครับ เด้งดึงๆๆๆ เลยครับ อยู่ร้านก็ขายมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่บ่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายทำคลิปมาสู่เบิ่งเนาะครับเนาะ เวลาลูกค้ามาหลายๆ ท่านหลายๆ คนก็มักสิสั่งไปแทบจะทุกโต๊ะเลยแหละครับ เป็นได้เทิงกับข้าว เป็นได้เทิงกับแกล้มนะครับเนาะ เพราะว่าธรรมชาติของเสือมันก็สิมีความเหนียวแหน่จักหน่อย พอเฮาเอามาคั้นส้มแล้วมันก็สิพลอยขึ้นครับผม มันอ่อนมันนุ่มขึ้นเนาะครับเนาะ เนื่องจากกระบวนการหมักผ่านช่วงเวลามาประมาณหนึ่งครับผม ก็เฮ็ดให้เอนไซม์เนื้อที่มันเคยเหนียวนี่มันอ่อนนุ่มลงครับ กินง่ายขึ้น ที่สำคัญก็ได้กลิ่นหอมแบบแหนมๆ นี่เลยครับ ประมาณนี้ ดึงดังดึงดังสดๆ เลยครับ ส่วนประกอบในการคั้นส้มเฮาก็มีนี่ครับ กระเทียมครับผม แกะกีบออกให้เกลี้ยงไว้ลอย เสร็จแล้วเอามาตำครับผม บดบ่ได้เด้อ คันบดมันสิเป็นแข็งๆ มันตัดไปซื่อเนาะ คันตำนี่มันสิแหลกๆ เปรี้ยวๆ อ่อนๆ นะครับเนาะ เป็นเส้นๆ ใหญ่ๆ อันนี้คั้นมาแล้วเด้อครับเด้อ แต่ว่าลืมถ่ายไว้ เลยได้มาจำลองสู่เบิ่งครับ ผ่านการคั้นใส่ผงชูรสกับเกลือมาก่อนหน้านี้แล้วครับ อันนี้ใส่ไปก่อนสิใส่ข้าวนี่ก็คือเกลือกับผงชูรสครับผม ใส่สู่เบิ่งเนาะครับเนาะ ลืมถ่ายทีแรกครับผม นี่ ใส่ไปประมาณหนึ่งครับ ตามด้วยข้าวเหนียวนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมตำนะครับเนาะ หลายๆ เลยครับ นี่ครับ คั้นให้มันเข้ากันครับ คั้นจนมันถืกกลิ่นคือจั่งมันเป็นแล้ว จนคามือหมดเลยนะครับเด้อ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาใช้กำลังหลายเติบครับผม พู้นละ เฮาคั้นอยู่ประมาณเป็นเกือบๆ ชั่วโมงหนึ่งพู้นละครับ จนมันเข้าเนื้อดีครับผม มันจั่งสิบ่เสีย มันจั่งสิเป็นไวนะครับเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มานำมาอัดมาแพ็คใส่ถุงไว้เนาะครับเนาะ นี่ใส่เป็นถุงใหญ่ๆ จั่งซี้ไปเลยครับ คันสิห่อใบตองเฮ็ดหลายปานนี้ เฮ็ดคู่มื้อปานนี้มันก็บ่หวาดบ่ไหวครับผม หาใบตองปงบ่ทันครับ นี่นะครับ อัดใส่ถุงสิครับ รีดอากาศออกเบิดๆ ครับผม ขดๆ ม้วนๆ ถุงครับ จากนั้นก็มัดเอาให้แน่นติ๊กเลยนะครับเด้อ นี่นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ในที่ร่มครับผม ไว้ประมาณ 2 มื้อครับผม บ่ให้มันถืกแสงเด้อพี่น้องท่านผู้ชมครับผม นี่ครับ อันนี้เฮ็ดมาก่อนหน้านี้แล้วครับ นี่ในกระคุนี่เป็นแล้วครับ เฮ็ดมาตั้งแต่ 2 มื้อที่แล้วนะครับเนาะ นี่เลยครับ มาที่นี่บ่าวบอยสิพามาแกะสู่เบิ่งครับผม โอ้ หนักตึงเลย นี่ เปิดออกนี่กลิ่นหอมห่วยเลยครับ ตำดังทวนเลย โอ้ย พออยากเอาเข้ามาบาย สิบ่ค่อยได้เสิร์ฟสดนะครับเนาะ หลักๆ เลยก็คือสิทอดให้ครับผม นี่ หอมห่วยๆ เลยท่านผู้ชมพุ้นน่ะ นี่ครับ เบิ่งข้างนอกเป็นสีซีดๆ จังซี่ครับ เนื่องจากมันอาจสิถูกแสงถูกหยังเนาะครับเนาะ แต่ว่าข้างในนี่ครับ โอ้โห ยังชมพูสวยๆ เลยครับ นี่ครับ ผ่านการหมักดองมา แต่ว่าก็ยังมีความสดอยู่นะครับเนาะ บ่าวบอยก็เลือกใช้เป็นของสดเลยนะครับเด้อ บ่แม่นว่าเอาของที่เฮ็ดบ่เบิด ขายบ่เบิด มาคั้นส้มขายต่อเด้อครับ นี่เลือกใช้เป็นของสดๆ ตั้งใจเอามาเฮ็ดเลยครับ นี่ นี่เลยครับ เสือครับผม ส้มเสือนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนวัตถุดิบในองค์ประกอบการทอดก็จะมีนี่ครับ กระเทียมสด บักพริกสดนี่ครับ ล้างมาก็มาเด็ดกันสดๆ ใหม่ๆ จั่งซี้เลยครับ จากนั้นลงไปทอดเลยครับ น้ำมันร้อนๆ นี่ครับ ทอดเลยครับ ระดับความสุกก็สิประมาณเหิมๆ นี่แหละครับ สุกหลายมันก็สิกลายเป็นตึงโพด มันก็สิหยาบเนาะครับเนาะ หรือว่าสิเหนียวนะครับ ทอดพอสุกเนาะครับเนาะ มันก็สิได้แบบเท็กเจอร์แบบนุ่มๆ ครับผม นี่นะครับ เมนูเปลืองน้ำมันเด้เมนูนี่ เพราะว่ามันมีข้าวมีกระเทียมพร้อมนะครับ ทอดส่วยสุกพวกข้าวพวกกระเทียมก็สิติดกระทะเฮาเติบหนึ่งอยู่ครับ แฮ่งทอดนี่สีแฮ่งสิสดใสดีครับนะฮะ มันสิเป็นสีออกแดงๆ สีเลยครับ พอใกล้สุกเฮาก็ใส่กระเทียม ใส่พริกสดลงไปครับผม นี่เพิ่มอรรถรสในการกินครับ เป็นเครื่องเคียงของแกล้มกันนะครับเนาะ ใส่ใบมะกรูดพริกแห้งลงไปพร้อมครับ นี่ครับ เผ็ดร้อนและหอมหวนชวนรับประทานนะครับเนาะ กลายเป็นทอดสมุนไพรไปเลยครับ หอมๆ ครับ นี่ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักขึ้นเลยครับ เตรียมเอาไปหั่นเลยครับ หอมคักอีหลีครับท่านผู้ชม สุดยอดเลย ลำพังส้มอย่างเดียวก็หอมแล้ว มาเจอพริกกระเทียมใบมะกรูดเข้าไปอีกนี่ โอ้ จังคัก นี่ครับ จากนั้นนำมาหั่นกันเลยครับ สีสันสวยงามเลย มันเป็นส้มแล้วมันคงสีคงสันดีครับ นี่หั่นออกมาข้างในก็สิยังฉ่ำๆ อยู่นะครับเนาะ หอมดีเป็นตาหน่ายครับ สุดยอดเลยครับ
ต้มแล้วก็มีครับ
บ่ายข้าวก็ได้ครับ กินได้ทั้งกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวเลยนะครับเด้อ มันเทื่อเป็นกับแกล้มนี่แฮ่งทีเด็ดเลยครับนี่ แซ่บบักคักเลยแหละครับ นี่สัมผัสได้ว่ามันนุ่มกว่าเก่านะครับ เอามีดเบิ่งจากการลงคมมีดแล้วนะครับเนาะ สิบ่แข็งบ่หยาบพอปานใดนะ สิบ่หยาบคือตอนที่มันยังสดอยู่นะครับเนาะ นี่เลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับเนาะ ที่อยากเอามานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อมีโอกาสมาร้าน อยากมาลองลิ้มชิมรสก็เรียนเชิญนะครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ของเราครับ อำเภอหนองหาน บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับเนาะ ปักหมุดพิกัดมาที่ซอยถี่คาเฟ่นะครับเนาะ ที่เปิดทำการแล้วครับผม และอีกสาขาหนึ่งที่เปิดแล้วคือกันครับ อยู่อำเภอเมืองอุดรนะครับ อยู่ริมถนนนิตโยครับ ฝั่งขาเข้าเมืองนะครับเนาะ อยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซี วิทยาลัยสรรพล ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน ปตท. นะครับเนาะ ปักหมุดในแมปว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับ สาขา 2 เฮานี่เปิดทำการทุกมื้อครับ สาขาหนองสองห้องหนองหานนี่หยุดทุกวันพุธครับผม และอีกสามสาขาครับ อุบล ขอนแก่น และลาดกระบังครับ เจอกันไวๆ นี้ครับผม